สวัสดีค่ะ มาดูแลจิ้งโกร่งค่ะ บ่อนี้รุ่นนี้ฟักอยู่ที่ 15 กันยาเดือนที่แล้วนะคะ เดือนนี้เดือนตุลาแล้ว ระยะการเก็บเกี่ยวคร่าวๆไว้อยู่ที่ประมาณ 15 พฤศจิกายนนะคะ จะโตเต็มที่ จิ้งโกร่งใช้เวลาเลี้ยงช่วงนี้อยู่ที่ 60-65 วัน หลังจากที่เดือนพฤศจิกาเก็บได้ก็น่าจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วล่ะ พอหน้าหนาวจะช้าไปอีกนะ รวมๆ 3 เดือนเลยนะคะ ต้องเข้าใจนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเลี้ยง แมลงจะโตช้าในฤดูหนาวนะคะ จากปกติโต 1 เดือนก็ใช้เวลาเกือบๆ 2 เดือน 2 เดือนโตก็ใช้เวลาเกือบๆ 3 เดือนนะ อยู่ประมาณนี้ เนื่องจากอากาศมันมีผลต่อการเจริญเติบโตของแมลงด้วย การบ่มไข่ก็เช่นกันค่ะ มันก็จะช้าออกไปอีก ฉะนั้นให้เพื่อนๆเข้าใจตรงนี้กันด้วยนะสำหรับคนที่เลี้ยงกันมานาน เราจะรู้กันอยู่แล้วว่าหน้าหนาวมันจะเป็นอะไรที่เหมือนสตาร์ฟอะ เหมือนสตาร์ฟแมลง ไม่โตสักที แล้วก็ไม่ตายสักที <laughs> นะคะ หน้าหนาวก็จะออกแค่รุ่นนึง เต็มที่ 2 รุ่นน่ะ มันไม่เหมือนหน้าฝนกับหน้าร้อนนะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังเรียนรู้ศึกษาข้อมูลการเลี้ยงอยู่ ให้ทราบไว้ด้วยว่าหน้าหนาวแมลงจะไม่ค่อยโต โตช้า อบไข่ก็กว่าจะฟักก็ใช้เวลา ปกติไข่จิ้งหรีดอยู่ที่ 7-8 วัน ไข่จิ้งโกร่งอยู่ที่ 10 ถึง 15 วันนะคะ แต่ถ้าเกิดหน้าหนาวนี่ลากออกไปถึง 20 วันก็มี ฉะนั้นมันจะต้องมีการวิธีการอบที่ต่างออกไปจากหน้าร้อนและหน้าฝน เดี๋ยวจะค่อยๆแชร์เป็นการให้ความรู้ไปทีละขั้นละขั้นนะคะ เดี๋ยวหลายๆท่านที่กำลังศึกษาการเลี้ยงแล้วไม่เคยเลี้ยงแมลงอะไรเลย เดี๋ยวจะงงไปซะก่อน หากว่ามีคำถามก็ทักถามมาได้ค่ะ หน้าจอจะเป็นเบอร์โทร แอด ID LINE ได้ด้วย หรือตามในเพจ ตามใน YouTube ก็ได้ นิดลงวิธีเลี้ยงไว้ให้หมดเลย อยากจะให้หลายๆท่านที่กำลังมองหาอาชีพเสริม ได้มีแนวทางในการเลือกอาชีพที่เราอยากจะทำ ดูข้อดีข้อเสีย ให้รู้ตั้งแต่ก่อนเริ่มลงมือทำ เล่าผ่านประสบการณ์ที่เลี้ยงมาหลายปี เห็นข้อดี เห็นข้อเสีย แล้วก็เห็นหลายๆอย่างที่รุ่นพี่เราผิดพลาดไป หรือรวมกระทั่งอนิดเองนำมาบอกเล่าให้ฟังนะคะ ให้เพื่อนๆที่กำลังจะเริ่มลงมือในการเลี้ยงแมลงได้เอาไปวางแผน แล้วก็ระวังเดินอย่างก้าวระวัง ทุกๆการลงทุนมันคือความเสี่ยงนะคะ ฉะนั้นป้องกันไว้ดีที่สุดค่ะ